พูดตรงนี้เลยนะว่าแม่ซิงร้อยแม่ไม่ไหว
mable ก็ไม่ไหว
เพราะว่าเคยไปขึ้นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดครั้งหนึ่ง พูดเลย ว่าเวหนูรู้ป่ะแบบสิ่งหนึ่งอะที่แบบ คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเห็นเวทีป่ะที่แบบ คอนเสิร์ตมันยาวมากใช่ป่ะ
ใหญ่
แล้วการเดินไปกลับไปกลับไปกลับเพื่อจะเก็บคนทั้งฮอลล์ภายในหนึ่งเพลงอะ
ๆอืมมันใช้พลังงาน
มันเหนื่อยแบบ โอ้ my god พี่แบบเข้าใจเลยอะ ว่าทำไมแบบมันหอบอะ
แล้วเต้นนี้มี sync ไหมคะ
ใครนะ
เต้น
เต้นนี่มีซิงของอะไร
จริง
ก็ร้องเพลงมี
แบบ
sync แต่ว่าเต้นเต้น sync ได้ไหมเต้นไม่เป็น
ซิงทำไมล่ะเรามัน girl group เปล่า
เออ thank you
เต้นเต้นเก่งขนาดนั้นเราจะซิงทำไมลูกหนูอะ
อะไรนะเพลงอะไรนะล่าสุดนะที่ห่วงลงอ่ะ
เพลงอะไรพี่เบิร์น
ตอนใจก็โตไง
อ๋อใช่ ใช่
ใช่อย่าเลย
เก่งมาก เต้นเป็นกุ้งเลยอ่ะกุ้งเต้นเลยอ่ะ
กุ้งเต้นดิ้นดิ้นเลย
ดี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 เลยอ่ะดิ้นดิ้นดิ้นเลย แป้งจี what are you doing? I know you beautiful girl, but sometimes you act normal.
Okay, I'm normal. I'm so sexy.
Act normal, act sexy like your EP5.
Just people know. We show just people.
โอเคโอเครู้กันสองคน
เขารู้กันทั้งประเทศเรา
อ่ะ อุ๊
ใน YouTube My Media
อ้าว พี่ใหม่
พี่ใหม่ disconnect เลยเห็นปะ
พี่เบิ้ลแป้งซื้อยาสีฟันใหม่แล้ว ปากหอม
โอ้หอมมาก
แป้งไม่ชอบแปรงฟัน
เอาอีกแล้วเนี่ย อุปทานหมู่มาก
อ้าวพี่ใหม่
พี่ใหม่ไปนอนแล้วเหรอ
นาจะแบตหมดหรอ
พรุ่ง่นี้ พรุ่งนี้ต้องมาครบแก๊งนะ แบกฉันกลับอ่ะ ในการแบกอ่ะ เดี๋ยวฉันจะซื้อทิชชู่ไป
อุ้ย เวลากินข้าวผูก
ซับเหงื่อซับเหงื่อเหนื่อย
เออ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 
เดี๋ยวจะไปแล้วจะไปนอนแล้ว
ว้าเหงาดิ
ก็โทรไปสิ
พี่ก็ไปนอนด้วยพี่ก็ Thank you so much. Thank you for level ship.
แต่หงยังไม่ไปนอนทุกคนหงจะไปนั่งทำโปรเจกต์ต่อแล้ว
ไปนอนดึกเลยโอเค
โหสุดยอดช่วงนี้สอบปลายภาคเหรอ
ฉันยังไม่ปิดเทอมเลย มาลืน
สอบสอบ
มาลืนต้องไป
สอบวิชา musical theater ก็คือต้องร้องเพลงประมาณสอบร้องเพลงสี่เพลงแล้วก็เต้นด้วย
ว่า เห็นอยู่ในแอปดำ
ใช่ แล้วก็สอบวิชากำกับที่ต้องกำกับ แล้วก็ทำละคร เวที
เทอร์โมซา ฉันของฉันเหลือแค่สอบวันพุธแล้วก็ส่งสอบวันส่งซีนวันพฤหัส แล้ววันพฤหัสก็คือส่งซีนเสร็จก็วิ่งไปงานต่อเลย
เธอมาดูฉันไหมฉันส่ง
ตอน
ละคร เดี๋ยวทักไปบอก
โอเค
พี่เบิ้ลกับแป้ง
ได
เป็น comedy
้ อุ๊ย ทางถนัดหรือเปล่า
ใช่คือเพื่อนคอมเมนต์ว่าตลกมากแต่ว่าตลกแบบซีรีส์
อ๋อ
อืม
อ่ะ
เพราะว่าคนอื่นเขาทำตลกแบบละครเวทีไงแต่หัวแบบทำไม่เป็นอ่ะก็เลย
มันไม่เหมือนกัน
อืม
ทำตลกแบบซีรีส์เพื่อนบอกตลกมากๆอะแต่แบบซีรีส์
อ๋อไม่ได้มีอะไรแอบซ่อนความหมาย
ไป ใช่ น่ารักดี
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
bye bye good night
แล้วบิว
ไปนอนยัง
อีกแป๊บหนึ่งไม่เกินเที่ยงคืน
ได้งั้น
พี่เบิ้ล
แยกกัน
จุ๊บ
แป้งชี้สิวเหรอ
หยุด แกงสามแม่ครัวไปนอน
เจอกันครับ
บ๊ายบาย
อ่ะไปหมดแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน until midnight โอเค หนูกำลังไปแปรงฟันนะคะ แปรงเผื่อพี่ด้วยนะคะ ใกล้จะไปนอนแล้วครับ Yeah, and we're waiting for you guys too. คิดถึงพี่บันทุกวัน วันนี้เหรอ วันนี้หนู รู้สึกหิวข้าวมากเลยตอนเนี้ย แต่มันดึกแล้ว แต่หนูกินบับเบิ้ลกัมก็ได้ อันนี้ครับ สิวเป็นสิวหนูแต่หนูเป็นสิวจริงทุกคนแต่เป็นเม็ดจิ๋วจิ๋ว Ti amo. Oh, thank you so much. I hope you love. I hope you happy with studying. Okay. Thank you. ไปสยามบ่อยไหมคะ ไม่บ่อยมาก แต่ก็เรียกว่าบ่อยก็ได้แบบไม่บ่อยมากค่ะ แบบกลางๆ ไปกลางๆ ไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ยไม่ได้นะคะห้ามจองห้ามจอง เพราะเราจองไปแล้ว เห็นหรือเปล่าใน EP 5 My art natural color is the brown มากิจ้า
잘못된 선택들을 바로잡을 텐데 근데 현실은 플레이만 되잖아. 멈출 수도 되돌릴 수도 없어. Yeah. 네가 좋아하던 그 카페 무심코 지나가다 발걸음 멈춰. 우리 자리
Do you guys have a ticket for event Cabal the final chapter? Do you guys have it?
영원할 줄 알았는데 영원한 건 없다는 걸 이제야 알아. 모든 게 당연하지 않았던
Yeah, I'm so happy.
말의 시간이
And I would like to meet you guys now at that day.
1년이 지났는데도 여전히 네 생각하면 가슴이 아파. 만약 다시 만난다면 뭐라고 할까? 미안하다고 보고
โอ้ไม่เป็นไร ไว้มาเจอกันนะ
어색하게 웃으며 서 있을까? Rewind 할 수 있다면
EP 6เรียกว่าค่อนข้าง มีเรื่องราวมากมาย a lot of story in EP 6
잘못된 선택들을 바로잡을 텐데 근데 현실은 플레이만
ขอบคุณค่ะวันเสาร์ได้ยังมันคาใจ อุ๊ย หนูก็อยากรู้นะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
뒤돌아봐도 돌아갈 순 없어. 그래도 가끔은 추억 속에
พรุ่งนี้วันเกิดหนูเหรอ I will sing happy birthday to you on tomorrow นะ
언젠간 이것도 추억이 되겠지. 아프지 않은 그런 추억으로.
พรุ่งนี้มาไหมครับ มาครับ กลัวขมไหมไม่เคย แคเบลไม่เคยขม มาครับ มาครับ Thank you, thank you for giving me a lot of key. Thank you so much. คิดถึงทุกคนเหมือนกัน If you are bored insane, do you love EP5 and EP6 more fun than EP5 and yeah, and more fun, more fun in each EP.
눈빛의 온도
ยิ้มปากกันเลยเนาะ
내가 우스워. 친구한테 물어봐도 모르겠다 너의 진심이 뭔지. Yeah. Maybe 가능성에 매달려 확신 없는 이만 붙잡고 혹시 나는 마음으로 오늘도 네 주위를
ดึกแล้วทำไมไม่นอน
혹시 모를 가능성이
วันนี้ไม่มี วันนี้หนูไม่ต้องทำแบบนี้อะไม่แน่ใจเลยค่ะวันพรุ่งนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ พอพรุ่งนี้ไปทำงานก่อนครับ นี่เป็นความสุขของหนูหนูก็เป็นความสุขของพี่ค่ะ Oh, it's okay.
หากฉันจะพูดว่ารักกับเธอตอนนี้
You can support me on this platform. It's okay. Thank you so much.
หากฉันจะพูดให้ฟังถ้าเธอต้อง
Yeah, I'm graduate in master degree about science.
Baby, oh love you baby
Hi,
เธอเท่านั้นที่ฉัน
nice to meet you.
ก็ไม่เคยต้องการใครหากเธอหนึ่ง
จะไปนอนแล้วเหรอฝันดีค่ะ
ในบางเวลาคนมองฉันใจร้ายแต่ว่าไม่กับเธอฉันแค่เธอที่สุดเธอรู้ไหม
Thank you for 700,000 follower. Thank you so much. You guys so kind to me.
ก็ให้เธอนั้นโทรเบอร์ฉันคงจะรอไม่ไหว
EP 6ร้องไห้แน่ ไม่หรอก
โทรไปได้หรือเปล่าถ้าฉันคิดถึงเธอแล้วฉันก็โทรไปได้หรือเปล่า
อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามพี่ขอบคุณมากๆนะคะ แต่การได้คุยทุกคนก็การได้คุยกับทุกคนหนูคือดีใจมากๆ ขอบคุณนะคะที่แบบ support หนูจนถึงตอนนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เธอคนเดียวที่ฉันจะให้ใจฉันจะพูดว่ารักกับเธอตอนนี้เธอได้หรือยังเธอพร้อมจะ
Happy birthday, Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ถ้าร้อนในเหรอ I'm 28 right now. I love you Makita. Thank you. คำลาพรุ่งนี้เหรอ สู้ๆนะ หนูทำได้ หนูทำได้แล้วก็เก่งมาก เจอกันนะคะ เจอกันวันที่ 20 นะคะ
วันเสาร์เธอว่างบ้างไหมขอเวลา
สักพักก็ดี
คืนนี้มี
นั่งให้ใจ
เวลาบ้างไหมเดี๋ยวฉันไปรับก็ได้ถ้าเป็นเขาจะผิดไปนะไม่ได้
ขอบคุณครับ
ฉันแค่ต้องการเพื่อนไปแต่เธอพูดตรงๆเลยนะอยากเจอใช่ไหมแค่ได้เจอเธอฉันก็พอใจฉันจะออกไปหา
อุ้ยมาจากมทสเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
แค่เราได้แค่มาคู่กัน
Good luck for your exam.
คู่กันเราอาจจะเป็นคู่สร้างคู่สมหัวกับผมเธอมี
เดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วค่ะ
วันกับผมอยากเจอเธออีกสัก
วันนี้พี่ดูแลตัวเองไหม Yeah, quite good นะ Today is I'm happy. I did a lot. I did work quite a lot, and I'm so happy that I can clear my work. Hope she go to bed right now and hope she have a good night. Thank you so much. ไม่บอกหรอก I cannot spoil about EP6. พี่มันเก่งมากจุ๊บจุ๊บขอบคุณครับมีกำลังใจเลย Thank you, thank you for your amazing. My favorite sport is basketball. ขอบคุณครับรับฝันดีครับ ทุกคนจะไปแล้วเหรอ Oh, it's 1 a.m. over there, right? ไปหาคุณย่าก่อน อ๋อโอเคค่ะ Hi, I'm so happy to talk to you guys too นะ ง่วงไหมครับ ไม่ง่วงแต่วันนี้เหมือนแบบว่าหนูเหมือนใช้ energy ทั้งวันเลยวันนี้ เชื่อโอ้หนูรู้แล้ว หนูนึกออกแล้วเรื่องเล่า I have เรื่องเล่า พอหนูพูดปั๊บอ้าวนึกออกเลย วันนี้ใช่ไหมคะ หนูต้องไปที่ที่หนึ่งเพื่อแบบไปทำงานอะไรบางอย่างอันหนึ่ง แล้วหนูก็แบบเผื่อเวลาไปละชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม แล้วหนูก็นั่งรถไปตึ๊ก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 แต่มันมีแยกหนึ่งรถติดมาก รถติดแบบติดติด ไอเราก็แบบถามคุณลุง คุณลุงคะอันนี้มันปกติมันติดหนักขนาดนี้เลยเหรอคะ คุณลุงว่าหนูจะไปทันไหมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่า คุณลุงบอกก็ไม่แน่ใจสิครับตอนนี้มันนานมากไอเราก็เลยเริ่มมองหาวินมอไซค์ละ มองซ้ายมองขวา เราก็เลยลงไปถามคุณลุงตรงข้างๆ เขาจะมีคุณลุงวินคนหนึ่งแต่เขาสูงอายุแล้วนิดนึง คุณลุงวินบอกว่าโอ้ลุงไม่รู้ทางหรอกลูก ไปนู่นตรงปากซอย16นะ ไอเราก็นึกว่าไอปากซอย16อะใกล้ๆ เพราะไอตรงที่เราไปถามเขาคือซอย14แล้วทีนี้อ้าวเราก็ลงไปถามแล้วพี่ก็ลงไปบอกคุณลุง Grab ว่าแบบอ๋อคุณลุงคะเดี๋ยว คุณลุงไปคุณลุงขับไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ค่ะเพราะรถมันติด เดี๋ยวหนูเดินไปถามวินตรงนู้นสรุปไฟเขียวค่ะรถไปแล้วดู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 อย่างไกลรู้ป่ะหนูทำไงวิ่งหนูวิ่งตามรถจนไปถึงซอย16ซึ่งไกลอยู่นะแล้วหนูก็เลยแบบไปถามคุณลุงวิน ตรงซอย16อะว่าคุณลุงอันนี้ไปไหมคะเขาบอกอ๋อไปไปไปแต่หนูวิ่งยังไกลอะตามรถไฟเขียวอะแล้วพอหนูได้วินปั๊บหนูก็เลยหันไปสวัสดีคุณลุงโอเคค่ะหนูได้รถแล้วหนูทำอย่างนี้ก่อน แล้วหนูก็สวัสดี นั่นแหละอาจจะเล่าไม่สนุกแต่แบบ มันคือ adventure มากเมื่อเช้าก็เลยแบบได้นั่งต่อวินมอไซค์ไป ก็เลยแบบหัวฟูนิดหน่อย แต่แบบโอ้แต่คุณลุงน่ารักนะคะ คุณลุงเขาแบบว่าเฮ้ยหนูลงตรงนี้ก็ได้นะลูกเดี๋ยวคุณลุงกลัวไปไม่ทันเนี่ยกลัวพาไปส่งอะไม่ทัน ก็เลยคุณลุงบอกว่าหรือไปวินไหมอะไรเงี้ย เขาน่ารักมากเขาแบบน่ารัก อุ้ยทุกคนเดี๋ยวหนูจะผิดคำพูดหนูต้องไปแล้ว หนูวันนี้นะคะโอเค maybe I have to go right now. Thank you so much for today. Thank you for give me a lot of gift. Thank you for your support. Thank you for your kindness. You so kind to me a lot. Thank you for ฟังมากครับ And I love you so much. You like my family. I always say like this because I think this, I really think แบบนี้ค่ะหนูคิดแบบนี้จริงๆ Thank you so much and I hope you have a great day tomorrow and have a good night tonight นะคะ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีครับ สวัสดีนะคะ ไว้มาคุยกันนะ ไว้หนูจะมาพูดเยอะๆหรือว่าวันนี้หนูพูดเยอะแล้วหรือเปล่า แต่หนูก็อยากเมานะ แต่ก็ยังถือว่าขอพูดอีกนิดนึง แต่ก็ยังถือว่าวันนี้ถึงรถติด แต่ก็ยังไปก่อนเวลาอยู่ดี โอเค ฝันดีนะคะ Good night. I love you guys so much. Thank you. I love you นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณที่ support หนูนะคะ ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย Nice day. Thank you. Thank you for giving me a lot of gift. You guys so kind to me a lot. Love you. เที่ยงคืนแล้วไปแล้วนะ